เป็นร้านบ่ครับเนี่ย ร้านนั้นซื้อร้านแม่นบ่ครับเนี่ย
ค่ะ
โอ้ครับเดี๋ยว มึงข้าวหอมมะลิครับมื้อนี้
ค่ะ
ทุ่งกุลา
เขาชุมพลบุรีเขา
ชุมพลบุรีนะครับ
บ้านกระสังได้ละ
ผมว่าจะเอา คนสแกนคนละครึ่ง
สแกนเลยนี่
300 บาทได้10โลนะครับ
แม่นได้สองถุงใช่แล้วค่ะ
โลละ 30 บาท สีเขียวโคตรอยู่ไสครับ
นี่ดิ เอาเครื่องมิ้นมาก็ได้มา
มาครับผมใส่บริการ
เอามามินมาเอานักของแม่เนี่ยมา เอาเนี่ย แต่อยู่ใส่ล่ะถุงเงิน ต้องกดไปที่เอาสองถุงแม่นบอ
ครับมันได้
สองถุงกับ300
300แต่ว่าจ่าย150
ใจเหรอฮะ
แม่น
เขียน300นะคะ คุณหนู
แป๊บหนึ่งเด้อเดี๋ยว นี่ครับเขา ตัวอย่างเขา กันได้ครับไอ้หอมมะลินะเปิดถุงมึงจะเข้านะครับเนี่ยเอาใส่มือให้มึงเนี่ยครับ ไปครับโอ้งามๆเขางามๆครับหอมมะลิใหม่ปีนี้ครับทุ่งกุลา
ของใส
แป๊บหนึ่งครับผมนี่ครับตัวอย่างเขา นี่มีข้าวเหนียวนำแม่นบ่ครับเนี่ย
ค่ะข้าวเหนียวจะเป็นตัวนี้
ครับ
เอาถุงหน่อยเด้อ
มือนี่มือสุดท้าย
ถุงไงเด้เป็นกิโลพ่อ จังหวัดกระสอบ เอาผสมบ่
วันนี้วันสุดท้าย
เอาใส่ถุงให้เพื่อนเนี่ย สองถุง
เดี๋ยวสิไปลองหุงก็สิได้ซื้ออีกครับ
บ่ต้องล่องเลยค่ะ
ครับ
ซื้อหุงเลยแล้วเขาเลยบอก
ยังครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
โอ้ลืมโอ้ตายแล้วคน
ใจเย็นๆครับผมเมืองเขานี่ครับ เมืองเขาค่อยไปก่อนครับ
ไปสิเล่นรถ ไปหาฉัน ตรงมาเนี่ยยายนี่ตอนเรียกใครเนี่ย
ข้างในกำลังประกวดครับกำลังประกวด
นะคะจะกินบอลนี่แหละ
นี่ก็ ได้บ่น้อบัดนี้เดี๋ยว หาเพิ่นก่อน อันได้ไหมครับอันของผมสองถุงนั่นเนาะ แม่นบ่ เดี๋ยวสิเอาเงินให้ คืนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เอาถุงใส่ลูก เอาไปใส่ถุงให้เพิ่นแม่มานั่งเล่น
อุ่น สแกน ตื่น
เอาสองถุงใส่ถุงให้ด้วย
ถุงอะไรข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
ข้าวเหนียว ไม่ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าใช่ไหม
ข้าวเจ้าครับหอมมะลิ
หอมมะลิกล้วยมาจาก
เอออันนี้บ่นี่บ่สองอันนี่บ่ครับผม
ค่ะ
ถุงละ5 โล กำลังครับกำลังแพ็ค ใส่ถุง เขางามๆมีเบอร์โทรอยู่ในถุงแม่นบ่ครับ
ครับผมเนี่ยครับ
เบอร์โทรจะอยู่ในถุงตรงนี้ค่ะ
อ๋อเบอร์โทรนี่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
สพาณิชย์ หอมมะลิ ทุ่งกุลาชุมพลบุรี อุดหนุนไป10 กิโลครับมื้อนี้
คนละครึ่งก๋วยจั๊บไหมคะ
อันนี้ยังเติมเงิน <laughs> กำลังกันเติมเงินอยู่ครับเนี่ย <laughs>
นี่
หอมมะลิ ระวัง
เอาข้าวเหนียวไปหนึ่งเนี่ยน่ะ
กับ300 บาทครับเดี๋ยวจ่ายเงินเป็นแป๊บหนึ่งครับผม
คนละครึ่งนะคะ
คนละครึ่งก็ได้ครับจ่ายคนละครึ่งครับ
คนละครึ่งค่ะ
นี่ครับ
คนละครึ่งนะคะ
ครับผม
ข้าวหอมมะลิหนึ่งเดียวข้าวหนึ่งเดียวสพนิช15
สพานิช15คืออหย่างครับร้านบ่ครับ
ซื้อสุภานี่ค่ะเกิดวันที่ 15ก็เลยเอาขึ้นไปเป็นแมนค่ะแมน
อ๋อก็คือซื้อเจ้าของเองกันบ่ครับสีเอง สีเองปลูกเองพร้อม
สีเองค่ะ
ครับผมครับ
น้องสาวปลูกพี่สาวปลูกค่ะผู้นี้อันบ่ค่อยสมบูรณ์น้ำเพิ่นก็เลยให้ออกตลาดค่ะ
ครับผม อ่า ครับผม ครับผมเดี๋ยวติดต่อไปอีกครั้งหนึ่งครับผม
ค่ะ